โอ้วันนี้คนก็เยอะเกินแม่งเหนื่อยชิบหายเลย เอ้าใครโทรมาวะ
ฮัลโหลแจ็ค
ว่า
ยานี่มันกินหลังอาหารปะ
เออมันต้องกินหลังอาหารอย่าบอกนะว่าไอ้บ๊อบมันไม่ได้กินหลังอาหารนะ
อ้าว
เว้ยฉันตายอีกแล้ว
เข้ามาได้ โอ้จำปาเองเหรอมีธุระอะไรอ่ะ
วันนี้หัวหน้าเข้าเวรที่โรงพยาบาลที่อื่นนะคะ พอดีที่นั่นคนไม่พอค่ะ
เฮ้ยแล้วเข้าถึงกี่โมงอะ
สองทุ่มถึงตีห้าค่ะ
แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
หนึ่งทุ่มแล้วค่ะหัวหน้า
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะแล้วจำปาส่ง location มาที่โทรศัพท์ผมเลย ทำไมทางมันแปลกๆวะ คุณเคยรู้สึกเหมือนกำลังโดนหลอกอยู่หรือเปล่าหรือบางทีการอยู่คนเดียวคุณอาจจะโดนหลอกอยู่แล้วคุณเชื่อเรื่องลี้ลับไหมเรื่องที่ผมกำลังพูดถึงคือ skinwalker ภายในป่ามันก็คือพ่อมดที่แปลงร่างเป็นสัตว์ เฮ้ยทำไมมันมีแต่ป่าวะโทรศัพท์กูอยู่ไหนวะเนี่ยต้องโทรหาจำปาละอ่าเจอแล้วโอ้ยเชี่ยอุ้ยกูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ ทางแยกแล้วมันต้องไปทางซ้ายหรือขวาวะเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรโทรหาจำปาก็ได้
ว่าไงคะหัวหน้า
ฮัลโหลถึงทางแยกแล้วอ่ะมันต้องไปซ้ายหรือว่าขวา
น่าจะซ้ายนะ หัวหน้าลองดูป้ายข้างทางสิคะ
อ๋อโอเคโอเคไปอยู่ข้างทางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมจำปาจำได้ไหมว่าล่าสุดจำปาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ฉันจำได้ว่าฉันเลี้ยวซ้าย นะคะ
ใช่เหรอ โอเคขอบใจที่บอกนะไปหาน้ำมะนาวดื่มเถอะจำปา
หัวหน้าอะไรนะคะ
เออแค่นี้แหละเดี๋ยวไปไม่ทัน
เดี๋ยวก่อนนะคะหัวหน้าฉันมี
ออกมาได้หรือยังออกมาจากชีวิตเขาได้หรือยัง มีใครตามมาปะวะไม่มีกูรีบเข้าแล้ว เฮ้ยถึงสักทีแล้วอะไรเนี่ยกระดาษอะไรวะเชื่ออะไรวะเนี่ยกฎการเข้าเวรโรงพยาบาลหนองกีปัญญาอ่อนกูไม่อ่านหรอก โอเคกูอ่านก็ได้
แน่นอนว่าโรงพยาบาลนี้คนไข้ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่คนของเราที่เคยทำงานอยู่ที่นี่มีธุระด่วนเราเลยเชิญคุณมาทำงานนี้แทนนะกฎข้อที่หนึ่งห้ามไปนั่งเก้าอี้สองตัวที่มีรูปอยู่ด้านบนเด็ดขาดผมคิดว่าเจ้าของเก้าอี้ไม่น่าจะให้ใครมานั่งง่ายๆนะเพราะฉะนั้นอย่าไปนั่งจะดีกว่ากฎข้อที่สองถ้าคุณต้องการเข้าห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายหลังจากก้าวขาเข้าห้องน้ำแล้วคุณมีเวลาทำธุระแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเมื่อคุณทำธุระเสร็จแล้วรีบออกมาจากห้องน้ำเลยด่วน
มึงบ้าวะเนี่ยเข้าห้องน้ำแค่หนึ่งนาทีเนี่ยกูปวดขี้นะเดี๋ยวกูจะลองเข้าห้องน้ำดูดิ ลงตูด It's raining taco เอ้ย ตอนเที่ยวกดมานั่งอ่านดีกว่า สนุกดีวะ ไหนดูสิกฎข้อที่สาม
ช่วงเวลาตีหนึ่งจะมีคนไข้ที่เป็นคุณลุงแก่ๆคนหนึ่งเข้ามาในโรงพยาบาลแน่นอนว่าคุณห้ามตอบเขาเด็ดขาดสิ่งที่คุณต้องทำคือยืนรอเฉยๆแล้วรอเขาจากไปกฎข้อที่สี่หากคุณเดินผ่านแจกันแล้วบางครั้งแจกันมันหายไปนั่นคือหน้าที่ของคุณที่คุณต้องออกตามหาแจกันนั้นแล้วมาวางที่เดิมแจกันนั้นสำคัญมากๆเลยนะรีบหามันแล้วรีบกลับมาวางไว้ที่เดิมไม่งั้นคืนนี้คุณอาจไม่รอดกฎข้อที่ห้า
อ๋ออ่ะอ่านต่อเลย
ช่วงเวลาตีสองจะมีเด็กเข้ามาขอยาคุณให้คุณเดินไปทางขวามันจะมีห้องเก็บยาอยู่แล้วเข้าไปในนั้นฉันวางยาไว้บนโต๊ะให้นายแล้วนะรีบเอายาแล้วรีบออกมาจากห้องนั้นให้เร็วที่สุดเลยและนำไปมอบให้กับเด็กคนนั้นแล้วคุณจะปลอดภัย
เสร็จแล้วกูอยู่มาเกินหนึ่งนาทีไม่เห็นจะเจออะไรเลยเนี่ย จุ๊บเหม่งมีอะไรจุ๊บเหม่งมีอะไรไอ้เหี้ยทำไมจุ๊บเหม่งไอ้เหี้ย เร็ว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  กูรอด อืมแปลกๆว่ะ ชัดเจนละ โอ้อยู่นี่เอง มานี่มา อ้าว อะไรวะ อ่าเรียบร้อย อยู่ไม่นิ่งใช่ไหม คนส้นตีนดีนัก
กฎข้อที่หกถ้าคุณบังเอิญหิวขณะเข้าเวรอยู่แน่นอนว่าด้านนอกเนี่ยมันมีตู้กดขนมอยู่นะแต่ถ้าเป็นฉันฉันขอทนหิวดีกว่าที่จะไปกดตู้ด้านนอกนะกฎข้อที่เจ็ดถ้าคุณบังเอิญเจอคนที่หน้าคล้ายคุณหรือว่าเป็นคุณอีกคนหนึ่งให้คุณทำการไล่เขาออกจากโรงพยาบาลนี้โดยด่วนห้ามปล่อยให้เขาเข้ามาภายในโรงพยาบาลนี้เด็ดขาด
<coughs> นี่พอหนุ่มฉันขอยาแก้แพ้หน่อยได้ไหม <coughs> หน้าเธอไม่คุ้นเลยนะเนี่ยมาใหม่เหรอหรือว่าไงเนี่ย
ตอนนี้กี่โมงแล้ววันเนี้ย อ๋อตีหนึ่ง
เสียงอะไรอ่ะ นี่ฉันขอยาหน่อยเฮ้ยเด็กสมัยนี้ อะไร <laughs> อ่านต่อ
กฎข้อที่แปดช่วงเวลาตีสามเป็นต้นไปคุณอาจจะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เมื่อได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แล้วให้เดินไปทางขวาคุณจะเห็นห้อง ซี ไอ ศูนย์เก้าหนึ่ง แน่นอนว่าด้านข้างห้องเนี่ยฉันวางวิทยุไว้ให้แล้วให้คุณเปิดเพลงกล่อมที่มีชื่อว่า Tiptoe บางทีคุณอาจจะกลัวเพลงนี้ไปตลอดชีวิตของคุณเลยก็ได้นะกฎข้อที่เก้าช่วงเวลาตีสี่ฉันอยากจะให้นายไปทำความสะอาดห้องเก็บศพหน่อยนะห้องมันจะอยู่ใกล้ๆกับห้อง ซี ไอ ศูนย์เก้าหนึ่ง และกฎข้อสุดท้ายกฎข้อที่สิบตลอดเวลาการเข้าเวรของนายนายห้ามหลับเด็ดขาดเขาจ้องจะเอาชีวิตนายอยู่ถ้านายหลับ ถ้าเวลาถึงตีห้าแล้วนายรีบออกจากโรงพยาบาลที่นี่เลยนะ ก่อนที่พระอาทิตย์มันจะขึ้น โชคดีสำหรับการเข้าเวรครั้งนี้
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นดีกว่า อุ้ย โอ้เอาเอายางั้นเหรอ โอ้รอแป๊บนะ ใช่ใช่ใช่นี่ตีสองแล้วเออรออยู่ตรงนี้แป๊บนะ เออ ทางนี้ไม่น่าจะออกได้งั้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางนี้มันก็ออกได้ โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โห ห้องอย่างมืด ไม่มีอะไรหรอก แค่เอายาแล้วก็ไป อีกแล้วเหรอ มันต้องมีตัวเหี้ยอะไรโผล่ นี่นะยา อ่ะ ฉันเอามาแล้ว โอ้ ใจเย็นสิ โอ้
ขอบคุณนะ
ว้าว สงสัยต้องออกไปกดตู้ขนมด้านนอกแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย กูหยอดเหรียญไปแล้ว ไหนขนมกูว่า ตู้แม่งแดกตังค์หรือไงวะ ใครสะกิดวะ นี่กี่โมงแล้ววะเนี่ย ตีสามสิบสี่ อีกไม่นานก็คงจะมีเสียง เ, เด็กร้องไห้ ห้องนี้สินะ อุ้ยเชี่ย มามาจะเปิดเพลงให้ฟัง ดูโทรศัพท์ดีกว่า
If you see another person that looks identical to you, run away.
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ นั่นใครวะ
ให้คุณทำการไล่เขาออกจากโรงพยาบาลนี้โดยด่วน
เอาเฮ้ย เฮ้ยหยุด ไป ตายเปล่าวะเฮีย ไม่ง่วง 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 ใครทักมาวะ แล้วตอนนี้ได้เวลายังวะ โอ้ไม่นะ นี่มันตีสี่แล้ว กูต้องไปทำความสะอาดห้องเก็บศพแล้ว เฮ้ย ห้องนี้สินะที่กูไม่อยากเข้าไปเลย เอาหน่อยนะแจ็คแค่ถูห้องแล้วก็ออกไปเอง อีกแป๊บเดียวก็จะตีห้าแล้วเนี่ย ดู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 อะไรวะ ไม่น่ามีอะไร กูไม่อยู่เลยเหี้ย อุ้ย ไอเชี่ยใครรถชนเมื่อกี้วะ โชคดีนะที่ไม่ใช่กูอะ อีดิทเหมยร้านรับฟาร์มขาย Robux รับกดเกม